ฉันคิดถึงแม่บายาเลย
มานี่ได้จริงบ้าป้ามาเลย ใครเราเพื่อน
หาใครเรา
อ่าได้เราหนูวันเสาร์เจอกัน
นี่นวลแหละจ้า
ไอ้
จัดไปจัดไป
นี่กันเสาร์หนูกันเสาร์เดี๋ยวมาขึ้นวันศุกร์วะ
ใช่ไหม
เออ
มันสุกแล้วเด้อ
วันเสาร์นั่นน่ะ
เดินแล้ว
แต่เราตีซิ่งที่พอเลย
ยากไปพันแล้วเอาเลย
นะ
เรือคอยโต้ที่ที่มาคนก็ รับก่อน
แต่เป็นไปได้ใช่ไหม
รับจากโรยแล้วนะ
วันเสาร์เจอกัน
พาลูกออกเร็วนี้เลย เจอบางนัดที่จะพาลูก
แก้มอ้วนแม่หัวไหนก็
มา
หน้าบอกไหม
ไม่รู้
เจ็บตานี่
สวัสดีเชอรี่
มันเด้อ
เออฮันเขาจะส่งโอ้เขาส่งเขาส่งให้มึงอยู่มาคนนี้ใครอ่ะ
ไหนเด้อ
ตอนนี้หนูจะรวยน้องไม่ได้ขับ
ส่งมาเยอะๆเลย อยากได้นั่นนะอยากได้รถไฟ
แม่นี้เราจะเอาไปให้เป็นทุนในการศึกษานะคะ
ไม่อ่านไม่ละอันนี้วะ
อันนี้เรา
ถ้ามีเดี๋ยวไปวันเสาร์ชนะแล้วเนาะ จัดมา
ถ้ามีเบียร์ซื้ออย่างเดียวเลย ก็ไปเติมสี่พันลูก
ลงแม่ตอนนี้ครับตอนน้องส่งห้องวัน
ไอ้นี้มันต้องจริงเลย
ลงไว้เลย บ้าบอ
ถ้าเป็นไปได้ฉันรัก
เช่นนี้กูไปซักคิวมา ไม่เห็นเมนบังหรือเลยแล้วแบบ
ไม่เห็นมัน
ไม่เห็นเมนบังเออไม่เห็นเห็นแต่นั่นเลยมันเศร้าอุ้ยขอบคุณค่ะ ต้องมาเยอะๆเลย
อุ้ยอุ้ยไข่ดาวไข่ดาวอยาก
ต้องมาอีก
อยากกินไข่ดาวเยอะๆเลยค่ะ
น่ารักจังใครวะ ขอบคุณค่ะ
เอ้ยมึงรู้ไหมกูให้ฟังเลยมันอ่ะมันมันนั้นมันหนักมันดูจากเนื้อกูเด็กหรือมันหนักมันเล่นเล่นสักกูอ่ะ
จริงไหม
เออ ประเดี๋ยวสุดกูใช่ไหมทุกคน
ไอ้ไอ้มาไม่นี่
หาไม่รู้อ่ะ
พักเลยดิ
ถ้าเป็นไปได้แค่อยากฟัง
อันนี้เขาไม่ปีละเบื่อ อยากกินโรตีนี่มั้ง โรตีนุ่มกินว่าไป
ยิ้มพุ่งจะแตกแล้วกู
อีมาไรมึงเชียร์แค่นั้นเนาะ
ยิ้มเนาะอย่าแบบมึงไม่ยิ้มแต่มึงตากูยิ้มขี้ได้ไปรอบนึงอัน
ปักหมอกแรง แต่ลงพุ่งที่กูบอกตรงนั้นลงคออยู่เลย
โอ้ย ยิ้มยากแล้วกันนั้นมึง
เห็นอยู่ในไอจอในไอจอในอจอเห็นใครเหรอ
อุ้ยใครวะ แล้วแต่อารมณ์ใครวะ
เห็นเขาอยู่ในจีน
มึงนี่นะใครเล่นมึงไว้กันนะ
ปลามงนั่นเลย
เออกูไม่ได้บ่งวะ
จริงไหม
ก็เลยมุงอยู่นิดๆอ่ะ
ป้าตาดำนะ ไปหาหมอเลยจ้าจริงจัง
ถึงหมอถ้าแบบ ไปเห็น
มันมันมีน้ำตาลมึงแน่ตานะ
วันวันทางนี้ไปดูอะไรวะ
เดี๋ยวน้องขอโทษนะครับ ถ้าว่ายีใส่คอนแทคกับไม่มันใส่นานแล้วนี่นะ
อืม เพียงนี้เคียงคู่ ไอ้กูเข้ามากูเลยวะ
ผมเห็นในติ๊กต็อกกับกับผมกับกับกับป่าลุงไหม
ผมเห็นในติ๊กต็อก
เห็นไหม
มัน
เห็นปืนไม่ทราบติดตามเราตี มัวเลย
ก็รอดเหรอ
อีรับอะไรกันนี่ ไม่มีเกมขับหลบไม่เลยอ่ะ
ต้องรอไอ้ผีเข้ามาเดี๋ยว
บอกอยู่ไม่ยอมแรงเบอร์
ไอเด็กควาย
วับนะ
เอาไม่ อยากไป
เอาไม่ได้ตาแต่
เออเล่นอยู่เล่นอยู่ เรียนน้องเห็นพี่ทุกวันในโรงเรียน
เร็วน้องเย็นปีทุกวันในโรงเรียน อ่านักเลยไม่ติดตามเชื่อว่า
อ่านะเคยไม่ตามแจ้งว่า
ติดตามมือไม่ใช่ยินดิ เติมไฟกับเราว่าไป ถ้าเปิดเติมไฟ
เออ ฮัลโหลมึงดีอ่ะบอกส่งคลิปมาเต็มเลย
จริงเหรอ
ตุ๊กตาตุ๊กเดี๋ยวก็ส่งคลิปส่งคลิปมา
น่ารักครับขอบคุณค่ะ
คิดถึงเธอ
ในคอมเมนต์เราอะ
ใจจะขาดไอ้เป็นตุ้มคนที่อยากเลี้ยงอ่ะ
มึงก็กดสิ
มึงก็กดสิกูนั่งนิ้วกดไม่ถึง
กุยไปโรงเรียนแล้วนี่ สกิดมาเลยถ้าอีเติมจัดไป
ว่าเลย
สกิด
จะกินติดมัดแล้วอ่ะ
อุ้ย ขอบคุณค่ะ
อุ้ยน่ารักมาก
ส่งอะไรล่ะ อยากได้รถไฟอ่ะส่งรถไฟมาหน่อยได้ไหม หมูแดงก็ได้ เดี๋ยวเราจะเต้นเดี๋ยวเราจะให้เชียร์เต้นให้เลยถ้าส่งรถไฟมากับหมูแดง
นะ
ไม่
หาลูกหมูแดงไอ้เต้น
อุ้ยอีปูขอบคุณค่ะไอเชี่ยไปเต้นอีปูก่อน
ไม่เป็นได้ไม่เป็น
เร็ว
ฮิปฮิปโป
เขาไม่เห็นตรงนั้น
โอ้โหตัวมันใหญ่ ร้องเพลงก็โพดละ
เบียร์มากจังพี่ <laughs> แล้วแต่อารมณ์เขาบอกแล้วแล้วแต่อารมณ์
เอิ่มพระลงนี่ตัวเทน
อุ้ยเหมือนเลยนะ
อ้าเยอะมากจริง
เปมาอีกค่ะ
ไปมึง อ่ะไอ้สัญญาณเลยดิคุณไม่เห็นเลย
กูนึกว่ามึงนี่ไม่เข้ากล้อง
เข้าเลย เดี๋ยวถ้าน้องบอก
เดี๋ยวตาบอก ชื่อน้องรู้จักพี่ดา
มึงทำอะไรดิ
ใครวะ ใครวะมึง
จะไปส่งอ่ะเดี๋ยวไปส่ง
โซเกะวะเย็ดโด
ไปส่งก่อนนะ แล้วแต่อารมณ์
ป้านุเปลาวน่ารักจัง ตอบวมนั่น ขึ้นไหม
ดูก่อน
เล่นไหมคะไปเลยในไลฟ์สดกูน่าไปต่อ
ฉลาดเนาะเพื่อน
แน่นอน
กูโมอะไรเพื่อนกูโมไง ฉลาดเนาะเพื่อน
ใส่เรื่องจังว่ามึงกองนึกตรงอะไรนุเปแล้วอะไร
บอก อ่ะไม่เห็นหน้าเลย
ไปส่งไอ้จีเลยที่
อ๋อไม่อ่ะ ขี้ขี้อ่ะ
กองเรื่องจังวะเชียร์ตุ้มไปเร็วมั้งที่
เอ๊ะผ่านลวงก็ใครไปหยกขึ้นเลยตีหกมันผ่านลวงล่ะเมย์หยกขึ้นโมตีหกตีห้านู่นกูไม่ทันหยกขึ้นที่
ก็เปิดไปโรงเรียนแล้วเชียร์
อ๋อนี่ไง
คนนี้เหรอ
อืมเป็นไปกับมึงอยู่จริง
ใครวะ อยู่รังงูไหม
อ๋อ ไอ้กีด ไอ้กีด
ก็ตองเล่นใช่ไหมเพื่อน
อ๋อมาแล้วเคยกีดเองเอง
ไปเชียร์ลูกวะ
ฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะขมิ้นไหมคะ
คนคน
พี่พี่เป้คาเบปะ
คน กำกำไม่หน่อยน้อง
แล้วแล้ว
พี่
เล็กกับเปี้ยเลย
พี่แบบ
พี่แต่ว่าหนูเป้คาเบพี่เป้คาเบปะ
เขาตามตามปีว่าผมเป็นกำเมนผมก็เป็นกำเมนนายก็ได้
เลยนี่นี่บันโยตานะ
ทำทำไม
นี่บ้านบ้าน
ทำไมพี่ไม่เปิดกล้อง
นี่ อ๋อได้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  เดี๋ยว
เฮ้ยพี่พี่พี่เป็นคนที่ไหน
ฮะ
พี่พี่เป็นคนที่ไหน
สะสะโตยสะโตย
สักทองนะสักทองอยู่ทางไหน
โยโยโซดาขอสตุ้ย
สะ
อุได้อุได้
อุได้อุได้
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่องพี่ผู้ว่าล่ะ
โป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 อยู่สะโต
โยโยโตดาขอสตู
เอออยู่อุได้อุได้อุได้ กวางกวางกวางกาหลง
งูเดย
กูได้ฟังเรื่องนะ
เออ
และ
เออ
นั่นอยู่หน่อย
แล้วนี่พี่อยู่เนาะ
ดูดูเป็นโคคาเบดูดูได้แฟนเป็นคาเบ
พี่หก
อยู่อยู่ข้างแม่ข้างแม่อยู่ข้างแม่
พี่หก แต่นี่ไม่ใช่ว่าพี่ว่าขับรถอยู่กับยากับแม่อยู่ <laughs> ถามว่าขับสิเออ
เฮ้ย อะไรนะพี่ดูไม่เข้าใจ เฮ้ยอย่าหัวเราะไปนะ
มันมันมาก็ตอนนี้มา
ทำไมเพื่อนเล่นชัดจังเลยอ่ะ
มันมามันเลย
ตอนนี้มา
พี่พี่ว่าอะไรนะ
มันมาล่ะ
อะไร
น้องนู้นมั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 น
เลยจุนันไปไวเลย
มันว่าอะไร
มันมา
ว่าตะกี้รถอะไรวะมึงวะ
แค่เราอยู่กับกับยากับแม่
ที่ไหน
แต่บางลำ
ที่ไหนอ่ะไปคอมาไปคอมา
ก็เรียนน้อยก็เรียน
เฮ้ย
เรียนหน่อยเรียนหน่อยมาก็เรียนหน่อย
น้อย
จิรู้เด้อ
ถามมานั่งไหมถามอ้ำหนึ่งถามมานั่งไหม
ฮ่ารู้ได้ล่ะ ฮ่ามาเราเราไม่ได้ขี่รถกันไหม
พี่หก
แม่แม่เราอยู่หายา
ฮะ
ไหนมึงมึงมึงแหลมมึงแหลมมึงมึงแหลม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 
เอ้ย
แม่แม่อยู่นะ พี่อยู่ไหน
ตัวอะไร
อยู่อยู่รู้มั้ย มากูหลบใครอีโลเลย กูหลบใครอีโลเลยดออีโลเลยกู
ฮะ
พี่พี่เก็บผังหน่อยเก็บผัง
อะไรนะ
ฮะ
พี่เก็บผัง
พี่ พี่กินข้าวหรือยังคะ
ยังยัง
ทำไมยังไม่กินคะ
ฮะ
เราเราไม่ไม่ไม่หิว
อ๋อพี่ไม่หิวเหรอคะ
ถ้าเรียนเรียนเป็นอะไรจัดบ่
เลยก็เลยวะ
พี่ไม่รู้เลย
ไปอย่างเดียว
พี่บังพี่เหลือกันบอยดึงไอ้จินไปอ้อแต่เนี่ย
นั่นนั่นนั่นพี่อยู่ที่ไหนอ่ะพี่อยู่ที่ไหน
อยู่บ้านอยู่บ้าน
พี่อ๋ออยู่บ้านเหรอบ้านพี่เลี้ยงวัวมะ
งัวไม่เลี้ยงเลี้ยงแต่คน
อ๋อเลี้ยงโคพี่เลี้ยงเลี้ยงโคพี่เลี้ยงโดดด้วยได้ไหม
เหมือนรับรับเลยยัดเหมือนเดี๋ยวนะ ยัดเหมือน รับเลยรับเลย
เนี่ยบอกว่าแล้วน้องเอาไอจีมาก่อนเลยเดี๋ยวเลี้ยงเลย
ไอเอไอเออูอูไอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะบ้าแล้ว
เอาเอา
อ่าเอาไอจีมาก่อนเลย
เนี่ยฟังพี่ดังเติม
ไหม
เออบอก
ไม่นี่เราไม่ได้อาบน้ำทีที่เราไม่หลอน
อยู่หน้าโปรไฟล์เลยชื่อไอจีอยู่หน้าโปรไฟล์
ไปโอ
เล่นเล่นกับยี่อะไรเรื่องของเบียร์เล่น
เราค่อยหามั้ง
น้องแอนนะ
ดู
อยู่บ้าน
บ้านที่เดียว
ได้ได้เลยแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาดกูแล้วกูไปแก้แบบนี้นี่
เมื่อก่อนนี้เป็นนี่คาดไม่เลยหรอ
เพื่อนเพื่อน
โดนเลยร้อยห้าสิบ
ที่ก้าวไปทางบ้านอยู่ที่ก็
เนาะ อืม
ตลาดว่าข้อล้านล้านอย่างนั้นเลย
ไม่แค่ให้เหวยได้ไหม
เพ่เพ่ไปอิสลามเหรอคะ
ใช่ใช่
อ๋อโอเคค่ะ
และและเบอร์และเบอร์เราเห็นเต้นขับรถอยู่เรื่อยๆกันนี่
ไม่
น้อยอ่ะ
น้องน้องขาโลกมาเป
แล้วเต้นขับร้อยสิบสี ดำลายแดงไหม
ไม่ใช่ ไม่ใช่
มันเลย
อิสลามบอกว่าขี้ออกมันบาป
เพ่เพ่เพ่รู้ได้ไงอ่ะ
แล้วเห็นอยู่เรื่อยๆนี่ทุกผักบ้างหมด
อะอะไรนะอะไรนะ
นะ เราก็เล่น นะในนี้ก็ไว้แล้วจากเรื่องนี้ก็ทำงานบางอุมาอะไรตั้งอันนี้ก็หนังมันเป็นหมด บ้านเรา ยี่ไปนอนยี่ไป
เรียกเรียกไอ้รุดเลยตา
ฮะ
เฮ้ยอย่ารู้เยอะเคยวะ
เดี๋ยวนะนี่ก้อนก้อย ฮะ
ผมควันเลยกันวันนั้น
ไม่ไม่ใช่ควัน
ค่อยไม่ใช่คนนั้น
เออเดี๋ยวคุณไปยิบ
บ้าเลย
เห็นไหมบุกปากว่ามา
เรียกไอ้รุดเลยตา
ผ่านลงมันจีผ่านลง
ใน ในพี่พี่เอาไอจีมาก่อนไง
ไอจีอยู่ได้ติดต่อเลยเนาะ
หน่อย
ได้นั้นผมได้ยินเสียงว่า
อันน่ะมันน่ะ ที่ว่าด้านหลัง เก้าหนึ่งหกศูนย์นั่น
เขียวอะไรมองมาเลย
ถึงบทเอา
เขียวทีซีเอชเขียว
โอ้ เจ็บนะ
เจ เค โอ อาร์ เอ็น
เนี่ยเร็ว
เจ เค โอ อาร์ เอ็น
นั่นแหละบึกเว้นเลยเดียว นั่นน่ะอันสองอันสอง
นอน นะไม่รู้
อันสองเลยก็เก่า อันอันนี้ไหม
ไม่ใช่แล้วพี่คนละ
เอออันนี้แหละอันนี้แหละเออขอไปเลย
มาไม่ใช่
อันนี้
อันนี้เพื่อกดดีเพื่อ
เออบอกให้เพื่อนละด้วยแล้วกัน
กูดิ
เออ
อ่ะใครส่งของขวัญมาเรา น่ารักจังเลย
อันละมา โอเคโอเคเดี๋ยวเราไปหาคนอื่นก่อนนะ
โอเคโอเคไปก่อน
โอเคบ๊ายบาย
โอเคโอเค
บายบายจ้า
โอเคโอเคโอเค
ไม่อะไรวะ
เล่นนี่ปีปีปีใส่
อุ้ยช่วยนะบุกนี่
ปีปี
ก็ตายที่ตรงข้ามแม่ง
เออมันถึงว่า
อ่ามึงแม่งอะไรครบครบเราเลยแม่งบ้านี่
คือมังตาวังมีนาง
อุ้ยขอบคุณค่ะสำหรับของขวัญอ้าว ครบบาไปเลย
หาบ้าเลย
แม่งบ้าอะไรวะ สวยมันล้วงจังว่ามึงเนี่ยนี่ การลงส่งของว่าในไทย